เกมแนวแก้ไขปริศนากันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนาอยู่เนี่ยคือต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้จะรวบรวมให้ท่านผู้ชมมากถึง สิบ เกมเช่นเคยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยสามารถกดสนับสนุนที่การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
It's so hard to know as far I could ever go. I think I broke myself. I think I
เกมผจญภัยแล้วก็บวกแนวสยองขวัญเข้าไปด้วยเนี่ยก็คือลองมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า What Remains of Edith Finch นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับก็เราเนี่ยจะได้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่จะไปสำรวจบ้านของฟินนะครับแล้วก็ค้นหาประวัติเรื่องราวของครอบครัวนี้นะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้มันมีความแปลกๆอยู่ตรงที่ว่าครอบครัวของเธอเนี่ยหายไปแล้วเธอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับเราเนี่ยก็ต้องค้นหาเรื่องราวต่างๆให้ได้นั่นเองนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆภาพมาในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมอง บุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับยังไม่มีให้โหลดใน Play Store มีเฉพาะ iOS เท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Ice Scream Five นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นี่ครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีหลายภาคมากๆแล้วก็สำหรับภาคที่ห้าเนี่ยจะต่อจากภาคที่สี่เลยนะครับก็คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นภาคที่สี่หรือว่าภาคก่อนๆก็สามารถไปเล่นเริ่มต้นได้นั่นเองนะครับสำหรับภาคนี้นะครับเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าไมค์นะครับที่ในตัวเกมนี้นะครับจะสามารถสลับตัวละครได้อยู่สองตัวละครนะครับก็จะมีเพื่อนของเราอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจนั่นเองนะครับที่ภายในตัวเกมนะครับจะต่อจากภาคสี่ตรงที่ว่าในภาคสี่เนี่ยเราต้องช่วยเพื่อนออกจากโรงงานไอศครีมแต่ว่าในภาคสี่มันช่วยยังไม่หมดหรือว่าช่วยยังไม่ได้นั่นเองนะครับเราก็ต้องมาช่วยต่อในภาคที่ห้านะครับแล้วก็ระบบการเล่นต่างๆก็จะเหมือนตัวเกมปกติเลยตัวเกมในภาคก่อนๆเลยแล้วก็จะมีด่านใหม่ๆแล้วก็จะมีความยากเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้ชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนาเป็นแนวเรียงตัวอักษรด้วยเนี่ยคือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Food Works Cooking Cat Puzzle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาอักษรไขว้สำหรับคนที่ชื่นชอบเล่นเป็นแนวคำศัพท์ด้วยในเกมนี้ตอบโจทย์มากๆนะเพราะตัวเกมจะนำเอาคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารนะครับมาให้เราเนี่ยได้ไปเรียงต่อกันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นชิลแต่ว่าก็จะมีความยากภายในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีด่านต่างๆให้เราเนี่ยไปเพลิดเพลินกันค่อนข้างเยอะแต่ละด่านนะครับก็จะเป็นอาหารในแต่ละประเทศด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเกมที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินกราฟิกก็สวยงามมากๆเลยนะครับเนาะเกมแนวสยองขวัญกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Room นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องหนีออกจากโรงพยาบาลบ้าแห่งหนึ่ง ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเกิดอยู่ในโรงพยาบาลเลยแล้วเราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้นะซึ่งที่นั่นเนี่ยจะเต็มไปด้วยภูตผีปีศาจที่ดักคอยจะทำร้ายเราอยู่นะครับเราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้นะครับแล้วก็จะมีไอเทมต่างๆแล้วก็ปริศนาต่างๆให้เราได้ไปแก้ไขกันด้วยนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ภาพมองในการเล่นเนี่ยก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับที่มีชื่อว่า Gear Enigmas นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาเนื้อเรื่องในตัวเกมนี้นะครับจะบอกเรื่องราวของเด็กหนุ่มคาที่บังเอิญไปเจอความลับอยู่ในบ้านของคุณปู่ตัวเองนะครับเราเนี่ยก็ต้องแก้ไขปริศนาเพื่อค้นหาสิ่งที่ปกปิดภายในบ้านของคุณปู่ให้ได้นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีแล้วก็มีความสนุกมากๆนะสำหรับใครที่แบบชอบเกมแนวแก้ไขปริศนาอยู่แล้วนะครับเกมนี้ก็คือน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็จะเป็นภาพกราฟิกออกแนว การ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะมันก็จะเป็นแนว สอง ดี นั่นแหละแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นแหละนะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันได้นะครับชื่อว่า In My Shadow นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาแล้วก็มี story เนื้อเรื่องผสมด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี ด้วยนะครับก็ภายในตัวเกมนะครับก็จะบอกเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหานะครับภายในครอบครัวเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ความทรงจำในวัยเด็กต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะแย่มากๆภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีปริศนาให้เราเล่นมากถึงห้าสิบกว่าปริศนาเลยทีเดียวนะครับเนาะภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าสวยมากๆก็สำหรับเกมนี้นะครับยังไม่มีให้โหลดใน Play Store มีเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับเนาะมาลองเล่นกันดูแล้วกันนะก็ใจคอคนที่ชอบเล่นเกมภาคต่อก็คือเกมที่มีชื่อว่า Deemo ทู นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Music เกมแนวเพลงที่จะทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงและเสียงดนตรีอันไพเราะซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ผสมแนวเนื้อเรื่องเข้าไปด้วยนะครับก็จะประมาณว่าเราเนี่ยจะได้เป็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่จะร่วมเดินทางไปกับตัวประหลาดตัวหนึ่งที่ล่องหน ที่มีชื่อว่า Deemo นะครับภายในตัวเกมเนี่ยก็ผสมการผจญภัยเข้าไปด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ยังคงเป็นแบบตัวของเวอร์ชันแรกหรือว่าภาคแรกเป็นแนว art นะครับสำหรับใครที่ชอบโหลดกันได้นะครับเนาะ Puzzle Adventure ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะได้ไปผจญภัยในคดีอาชญากรรมสิ่งที่ลี้ลับเหนือธรรมชาติซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยวิ่งเล่นหรือว่าวิ่งแก้ไขปริศนาไปเรื่อย แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่เล่นไม่ได้ยากนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะวิ่งตามด่านๆไป แล้วก็อะไรที่ขวางอยู่หรือว่าอะไรที่บล็อกเราอยู่เราเนี่ยสามารถทำลายได้ ตัวเกมนะครับจะมีด่านต่างๆ ให้เราเล่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มีทั้งด่านที่เป็นแบบด่านปกติ แล้วก็เป็น quest ย่อยต่างๆ ก็มีให้เราเล่นเช่นเดียวกัน ส่วนไอเทมหรือว่าการซื้อของต่างๆ เกมนี้ก็มีอยู่ก็คืออาจจะเป็นการอัปเกรดพวกตัวของพลังงานของเราให้แบบมีการรีเร็วขึ้นนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวแก้ไขปริศนาอยู่ก็คือเกมนี้ต้องมาลองเล่นกันได้นะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะมีความน่ารักมากๆ ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับผมมองมอง Planet นะครับ เกมนี้นะครับจะเป็นเกมจับคู่เรียงเพชรสร้างเกาะในฝันให้สัตว์ป่าที่น่ารักนะครับ ก็คือเกมนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบชอบเล่นเกมเรียงเพชรอยู่แล้วเนาะก็คือเราเนี่ยเรียงเพชรเสร็จภารกิจเสร็จก็จะได้แบบไอเทมต่างๆ ที่จะมาตกแต่งเกาะของเราได้ แล้วก็เกมนี้จะมีด่านให้เราไปเรียงเพชรกันมากถึง สองพัน กว่าด่านเลย คือเยอะมากๆคือเล่นเพลินๆเล่นชิวๆได้เลยนะครับ ภาพกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ท่านจะทำออกมาออกแนว polygon หน่อยๆภาพในการเล่นเกมนี้นี่ครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้าง แล้วก็ระบบการตกแต่งต่างๆ ก็มีให้เราตกแต่งค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนาะเกมแนว พี ซี ที่บอกเรามามือถืออยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Poppy Playtime Chapter วัน ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโรงงานของเล่นแห่งหนึ่ง ภายในตัวเกมนะครับจะถอดแบบจากตัว พี ซี ทั้งหมดเลยนะก็คืออาจจะมีทั้งตัวของตัวละครที่เป็นอของเล่นตัวผี หรือว่าอะไรต่างๆที่จะใช้ในตัวเกม พี ซี เนี่ยอยู่ในมือถือทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็ใครที่ชื่นชอบดูที่เป็นแบบเกมของ Poppy Playtime อยู่ใน พี ซี แล้วมองหาที่เป็นแบบในมือถือเล่นด้วยเนี่ยก็คือสามารถเข้ามาลองได้แล้วนะครับสำหรับภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยอยู่ ภาพในการเล่นเกมนี้ก็ยังคงเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งก็เป็นบ้างสำหรับสิบเกมแนวแก้ไขปริศนานะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สักนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม